คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ บรรยากาศดีๆ มีบอลให้เชียร์ตลอดในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็เปิดเป็นกลุ่มฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ก็ลองแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม ท่านใดสนใจรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินเลยนะครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ ท่านใดสนใจรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินเลยนะครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ครับ และฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลยูฟ่ายุทธลีก ยู สิบเก้า เตะเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ คู่ระหว่าง อาร์ แซด อักมา ยู สิบเก้า พบกับ บียาริล ยู สิบเก้า นะครับ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นของ อาร์ แซด อักมา ยู สิบเก้า นะครับ ห้านัดหลังสุดกันเลยนะครับ อาร์ แซด อักมา ยู สิบเก้า ห้านัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดนะครับ เล่นรายการ ยูฟ่ายุทธลีก ยู สิบเก้า นะครับ แต่ก็ต้องย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อาร์ แซด อักมา ยู สิบเก้า นั้นได้เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านพ่ายกับอองเซ่มาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปครับไปดูฟอร์มของ บียาเรียน ยู สิบเก้า ห้านัดหลังสุดกันเลยนะครับ บียาเรียล ยู สิบเก้า นั้นชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ไป สอง นะครับ นัดล่าสุดนะครับ เล่นฟุตบอลรายการสเปนนะครับ ยู สิบเก้า นะครับ แข่งเมื่อวันที่ หก เดือน สอง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มีการแข่งขันในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนะก็ถือว่ามีการเตรียมทีมที่ดีกว่านะครับสำหรับ บี อาร์ ยู นะครับ ก็บุกไปเยือนเลบันเต้นะครับ ยู สิบเก้า นะครับ ก็บุกไปเสมอมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปครับไปเช็คฟอร์มนะครับ โดยภาพรวม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ อาเซอักมา ยู สิบเก้า ห้า นัดหลังสุดชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน บี อาร์ ยู ยู สิบเก้า ชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มโดยภาพรวมตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น อาเซอักมานั้นดูดีกว่าเลยนะครับ แต่ว่า อาเซอักมานั้นก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ซึ่ง ปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังไม่มีการทำการแข่งขันเลยนะครับ ต่างจาก บี อาร์ ยู นะครับ ซึ่งเตะไปเมื่อวันที่ หก เดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่ามีการเตรียมทีมอยู่เล็กน้อยนะครับสำหรับ บี อาร์ ยู ยู สิบเก้า ส่วนนะครับ เรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุด อาเซอักมา ยู สิบเก้า ห้า นัดหลังสุดยิงได้ถึง สิบหก ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สามจุดสอง ประตูต่อเกมเลยทีเดียวนะครับ เกมรุกยอดเยี่ยมเลย ส่วนเรื่องของการเสียประตูนะครับ เสียไป หนึ่ง ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดสอง ประตูต่อเกมนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่าง บี อาร์ ยู สิบเก้า ห้า นัดหลังสุดยิงได้ แปด ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดหก ประตูต่อเกม เกมรับเสียไป หก ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ประตูต่อเกมนะครับ ก็ถือว่ามีเกมรุกที่ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ บี อาร์ ยู ทีมเยือน นะครับ โดยภาพรวมในตรงนี้นะครับ เรื่องของเกมรุกเนี่ยต้องบอกว่าทั้งคู่นั้นถือว่าใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่าง อาเซอักมานั้นมีเกมรุกที่ดุดันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเกมรับนั้นค่อนข้างที่จะเสียน้อยกันนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าซื้อเกมรุกของทั้งสองทีมเลยแล้วกันนะครับนะ ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ เพราะว่าคู่นี้นั้นสถิติการพบกันนั้นไม่เคยพบกันมาก่อน ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของทั้งสองทีมนะครับที่จะได้พบกัน ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับ เปิดมาที่ราคาเสมอเลยนะครับนะของเบียร์สามห้านะครับ จ่ายน้ำให้กับ อักมา ยู สิบเก้า อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ และจ่ายน้ำให้กับ บี อาร์ ยู ยู สิบเก้า เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เท่ากันเลยนะครับ ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาพูนะครับ เบียดสามห้าเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองห้า นะครับ ราคาเสมอตรงนี้ต้องบอกว่าตอนแรกนั้นราคาพูนั้นเอียงไปฝั่ง ทีมเยือนอย่าง บี อาร์ ยู ยู สิบเก้า นะครับเพราะจ่ายให้กับ บี อาร์ ยู นั้นน้อยกว่าอักมานะครับอยู่ที่ สองจุดสองห้า นะครับแต่ราคาพูปัจจุบันนะครับราคาสดบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ปรับลดลง ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า จ่ายเท่าเดิม และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ปรับเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ราคาพูได้มีทางสวนทางกันนะครับ ก็ตอนนี้ให้ความสำคัญมาฝั่ง อา แซด อักมา ยู สิบเก้า นะครับราคาในลักษณะนี้เขาเรียกว่าราคาสวิงนะครับสำหรับในตำราหนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองนั้นได้บอกไว้ว่าราคาสวิงจะยิงประตูนะครับคู่นี้ไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับก็ เมื่อเช็คจากบริษัทอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคลาวหรือแมนเซียนแปดแปดก็ดีตอนนี้ทั้งสามบริษัทเลยนะครับให้ความสำคัญมาฝั่ง เอ เซ อักมานะครับ เพราะว่าอาจจะมองว่าเรียนในบ้านด้วยครับสถิติการยิงประตูนั้นก็ทำได้ดีกว่า บี อาร์ ยู นะครับแต่เกรดบอลผมมองว่าบอลสูสีครับนะครับเมื่อผมไปเช็ค เรื่องของการยิงประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับอของเบสสามหกห้าปรากฏว่านะครับ คู่นี้จ่ายนะครับเรื่องของการยิงประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะถือว่าน้อยมากๆนะครับคู่นี้ผมมองว่านะครับลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับอาจจะจบเสมอหนึ่งเป็นอย่างน้อยหรืออาจจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะ สองหนึ่ง ครับคู่นี้ไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเปิดสูงเต็มเวลามาที่สามลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า จ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกนะครับก็ให้รอราคาที่หนึ่งลูก หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ลงมานะครับซึ่งผมไปเช็คราคา สูงต่ำครึ่งแรกเนี่ยเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า กว่าๆนะครับก็รอสัก สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีแล้วค่อยกดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังในทันทีนะครับจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ